ชื่อชนคเนศบางแสงศิริวิทย์ครับ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
สุขภาพการงานการเงินครับ
อะไรนะ
สุขภาพการงาน
สุขภาพไม่ดีการงานการเงินติดขัด
ครับ
ไปทำแท้งมากี่คน
สองจะจะอ่าสองครับ
ทำแท้งแน่ชัดสองคน
ครับหลุดไม่แน่ใจ
กุมารกี่องค์
กุมารน่าจะหลายองค์อยู่ครับ
หลายองค์
ครับ
จำได้นับได้ประมาณเท่าไหร่
ก็น่าจะประมาณสิบแล้วมั้งครับ
สิบเหรอ
ครับ
กุมารอีกสิบท่านเทวดา คาดว่ากุมารมีสิบเด็กมีสองทั้งหมดอยู่ครบหรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเช็คดูเลยแหละนะก็ครบนั่นแหละครับกุมารเป็นสิบหนาแหละท่านแล
อ้าวแล้วจะให้อยู่หรือจะให้ไปเกิด
ให้เกิดหมดเลยครับ
ให้ไปเกิดทั้งหมดเลยไม่ไหวแล้ว
ได้แล้วท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละนะสวดมนต์รักษาศีลภาวนาได้ไหมกันเล่าเอ๋ย
ได้ครับ
ได้เลยทั้งหมดกี่วัน
เด็กสองคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สามสิบวันนั่นแหละหนอกุมารอีกสิบใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
อีกร้อยวันนั่นเอ๋ย
ร้อยสามสิบเลยเริ่มเมื่อไหร่
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ
ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมคะ
หนึ่งอาทิตย์หลังจากนี้ไปไม่เจ็ดวันภายในเจ็ดวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะจัดให้เลยเด็กชื่ออะไรบ้างโอ้โห
ชายและหญิงกันเล่าแล
ไม่ทราบครับ
ไม่ทราบเลย
ค่ะหลวงตา
ชายกี่คนหญิงกี่คน
ชายมีเป็นสิบหญิงก็มีเป็นสองอะค่ะ
หญิงสองชายสิบ
ค่ะ
หญิงสอง ชายสิบ โอเค ชื่อเรียงไปเลยดีไหม
ดีค่ะ
อ่ามกรากุมภามีนะ
เอามกราไม่เอาหนึ่งสองสามหรอคะ
อ่าหนึ่งสองสามก็ได้ง่ายหน่อย
ใช่ง่ายดีค่ะ
หนึ่งถึง
เดี๋ยวพ่อไปหลงเดือนดีกว่าน้ำพี่ดีค่ะ
เอาละ
หนึ่งสองสามสี่
เอา กวดน้ำให้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามไปถึงลูกสิบสองเลย
ค่ะ
ครับ
กินอะไรบ้าง
กินค่ะ
บอกมา
กินบุฟเฟ่ค่ะ
บุฟเฟ่
ค่ะกินได้ทุกอย่างค่ะ
โอเค
ซูชิก็ได้ข้าวผัดก็ได้ค่ะไข่เจียวก็ได้ค่ะ
คิดอะไรใส่มาให้หมด
คะน้าหมูกรอบก็ได้ค่ะหลวงตาหมี่ซั่วก็ได้ค่ะซูชิก็ได้ค่ะ
โอเค อ่าไม่ต้องบอกเดี๋ยวเจออะไรจัดคิดอะไรได้จัดเลยตามนี้
ค่ะ
อ่าเสื้อผ้ามีไหม
มีค่ะ
เอาอะไร
ใส่เหมือนกันก็ได้หลวงตาด้วยเป็นทีมเดียวกันเลยทีมชุดฟุตบอลเลย
ไปซื้อผ้าโหลมาเลยตามนี้ชื่อ
ผ้าโหลเหรอคะ
เออผ้าโหลเดี๋ยว มันขายเป็นโหลไง สีเดียวกัน
ชุดฟุตบอลไงคะหลวงตา
อ่าชุดกีฬาดีกว่า
ใช่ค่ะ
ชุดกีฬา
ขอลูกบอลอีกสองลูกค่ะ
ลูกสองลูกบอล
ก็หนูก็จะมีสองทีมทีมละหกคนพอดี
โอเคหนึ่งถึงสิบสอง
สิบสอง หนูก็จะเป็นหัวหน้าทีมเพราะหนูสองคนเป็นผู้หญิงหลวงตา ผู้หญิงไม่ต้องออกไปผู้หญิงเราเป่านกหวีดแต่ผู้ชายก็วิ่งได้แย่งลูกบอลกันค่ะ
ได้โอเค ไปแย่งกันเองแล้วกัน
จ้ะ
ปล่อยสัตว์
ไปค่ะ
ปล่อยอะไร
เอาละสิปล่อยเยอะเลยนะหลวงตาสิบสองเลยปลาไหลสิบสองตัวก็ได้ปลาหมอสิบสองตัวพอแล้วค่ะ
ว่าไป ไหลสิบสองหมอสิบ
สงสารพ่อนะเดี๋ยวพ่อไม่มีตังค์นะหลวงตา
โอเค เรียบร้อยไหลสิบสอง
พ่อหนูใจดีนะหลวงตารู้หรือเปล่า
เหรอ โอเค
เขาก็รักพ่อหนูนะ
รักไม่รัก
รัก
ดีแล้วเออ
แต่บางทีก็มันเขี้ยวอยากจะบีบคอให้มันตายเหมือนกันนะคะ
เพราะอะไร
บางทีมันก็ดื้ออะหลวงตา
พ่อดื้อหรือลูกดื้อ
พ่อมันดื้อ
อ๋อพ่อดื้อ
ค่ะ
ไม่ฟัง
ไม่ฟังลูก
โอเคลูกที่เคารพ
ค่ะ
อ้าวเรียบร้อย สังฆทาน หกชุด
โอ้หกชุดเหรอคะ
หกชุดพอแล้ว
ได้เหมือนกันค่ะสงสารพ่อค่ะ
สงสารโอเคเปล่า
ได้ครับ
พอไหว
แล้วพ่อสงสารลูกมั่งหรือเปล่าเนี่ย
สงสาร
ก็ให้มาสี่สิบสองชุดถ้าว่าสงสาร
เอาเป็นหกชุดสังฆทานแล้วก็อ่าหนังสือสวดมนต์หกเล่ม
อ๋อ ให้หนังสือสวดมนต์หนูยังอ่านกอไก่ไม่ออกแล้วพ่อให้หนังสือสวดมนต์หนูแล้วอ่ะพ่อเห็นไหมพ่อหนูมันดื้ออย่างนี้เนี่ยมันไม่รู้เรื่องเหมือนตาแทนที่จะเอาหนังสือกอไก่ให้หนูเอาหนังสือสวดมนต์ให้หนูยังสวดมนต์ไม่เป็นเลย
ที่ ไม่เป็นไรเขาคิดไปอีกระดับหนึ่งแล้วเรียบร้อยไปได้เลย
ไปแล้วเหรอคะยังไม่ได้อะไรเลย
ได้ดิข้าวก็ได้หมดแล้วไง
ค่ะ
บุฟเฟ่
ค่ะ
เสื้อผ้าก็ชุดฟุตบอล
ค่ะ
หนึ่งโหลลูกฟุตบอลสองลูก
ค่ะ
ปล่อยสัตว์ก็ปล่อยไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ค่ะปลาไหลกับปลาหมอค่ะ
ไหลหมอ ไหลกับหมอแล้วก็สังฆทานก็หกชุด
ค่ะ ค่ะ
อ่าเรียบร้อย
จ้าหลวงตาครบแล้วค่ะ
บ๊ายบายไปได้
จ้าหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี จ้าบ๊ายบาย